ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ DreadOut คลิปที่สองนะครับ คราวนี้เราก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราหาวิธีผ่านจากการที่เราถ่ายเทียนสามเล่ม แล้วมีเล่มฝั่งขวาเนี่ยดับไป
ในรอบนี้ไม่ดับ
แต่แต่รอบนี้ไม่ดับ รอบนี้ไม่ดับ โอเค เราจะเข้าไปสำรวจกด Interact อะไรไม่ได้ ถ่ายอันนี้ดับแล้ว มีความเป็นไปได้ไหมว่าเราต้องเดินเข้าไป ก็ไม่น่าใช่
เปิดไฟฉายไหมมืดเชียวแล้วน่าจะอยู่แถวสุสานหรือเปล่า
เราจะลองย้อนเออเดี๋ยวลองย้อนกลับไปทางสุสานดู
ผลที่แล้วก็เดินวนแถวนี้แล้วมันไม่เจอ
โอ้ยโอ้ย ดีๆหน้าจอก็วาร์ปได้
frame rate ตกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ อันนี้มันเหมือนเป็นมุมกล้อง
มันให้เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เหมือนแสงอะไรบางอย่างอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นแสงของมันอยู่แล้ว ถ้างั้นมันให้เห็น หรือว่าไปตามทางข้างๆก็ไม่น่าได้ อืม เฮ้ย อุ้ย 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 ถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ทำไมมีหุ่นไล่กา
ต้องให้ใกล้ก่อนหรือเปล่าถึงจะถ่ายได้
อุ้ย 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 มัน มันมาเพิ่ม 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 เออ อ๋อ ถ้า ถ้าถ่ายใกล้ๆ โอ้โห เออ อย่าฝัน อย่าฝัน คือสตันได้อย่างเดียวด้วย
ไม่อาจจะต้องหลายที
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
นั่นมันเหมือนเทียนอ่ะ
คือ มันคือ ใช่ ยังไงอะ
เฮ้ยแล้วพาตัวเองเข้ามาทางตันเดี๋ยวก็ตายหรอก
อย่า เทียน เทียน อะไรเนี่ย เออ ถ่ายแบบเบิ้ล เยอะ
ช็อตหนึ่งเวลาถ่ายน่าจะต้องเอาลงแล้วถ่ายใหม่ทีไม่งั้นมันอาจจะไม่นับเออถ้าแบบจะโกงเกินไปถ้ากดรัวๆได้
อ๋อ เออ เอ้า ยังไงอะ
กดไปเรื่อยๆ
ทำไมมันไม่เป็นไรเลยอะ
ลองยิงลองยิงอีกสักพักหนึ่งไอเทียนนั้นอาจจะหยิบได้ก็ได้
เฮ้ย เหมือนล้มไปแล้วอะ
อ่าแต่ว่าตัวหนึ่งน่าจะประมาณสี่ถึงห้าที
อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน ยาก ยาก อ๋อ ต้องให้จอมันแบบซ่าๆก่อนเรียบร้อย โอ้ ฝีมือแค่นี้ หยุดเราไม่ได้หรอก ทำไม ทำไมหน้าแดงอีกแล้ว มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแถวนี้เหรอ สรุปไอเทียนนี่ เหมือน เหมือนมันมืดลงเรื่อยๆเนาะ
อืม ปิดไฟฉายด้วยหรือเปล่าเลยมืด
ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ได้ปิด ถ่ายได้ไหม ไม่มีอะไรอ่ะ สงสัยต้องกลับไปทางเดิมมั้ง มันน่าจะให้เรามาเจอกับพวกปีศาจแล้วก็หาวิธีรับมือพวกผีเนี่ย
กล้องมันบีบเพราะว่าข้างๆมันแคบ
อืม ทางมันแคบ ทางนั้นไม่น่าใช่ ความเร็วแบบนี้ต้อง speed นะครับ ต้องเน้นการ speed นิดนึง เทียนจะติดครบสามไหม ฮ่า ครบแล้ว โอ้ยมืดอ่ะ มืด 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 เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย มืดเข้าไปทุกที อ๋อ ต้อง ต้องถ่ายใกล้ๆ อะไรครับ เดี๋ยวดู โอ้โห เฮ้ย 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 อ้าว ผีบางตัวจะมีจุดอ่อนอยู่ จะมีจุดอ่อนของมันนะ ฮะ เวนอินดอร์ถ้าเจอปัญหา
ถ้าเจอปัญหาก็ให้ดูบันทึกของลินดา
โอ้ เกมนี้มีฟีเจอร์สำหรับการ auto save ด้วย
Lingsir wengi
อะไรอ่ะ
sliramu tumaking sirna ojo tangi kon guling.
เลดี้ชุดแดง ต้องเช็คเหรอไม่ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
อ่าเริ่มเริ่มอาร์คแห่งความสนุกสนาน
ที่แท้เรา ที่แท้เราก็เป็น True Innovator นี่เอง แตกหัวแตก
Are you sure we're going the right way, man?
นายแน่ใจนะว่าเรามาถูกทางนะอ๋อคุณแน่ใจนะว่าเรามาถูก
ไม่ใช่นาย
Think so.
ทางนะ
But how did the road suddenly get so bad?
คิดแบบนั้นนะ แต่ดูเหมือน
It's just like the road by our school.
ถนน ที่นี่จะแย่มากเลย โอ้ย
Hey, watch out!
แล้วพูดถึงโรงเรียน
What? What is it now?
ดูนั่นสิ มีอะไรอ่ะ เอาแล้ว ลงแล้ว แล้วมุมกล้องไม่ถ่ายให้เห็นข้างหน้าด้วย เห็นอะไรอ่ะ โอ้โดนบล็อกทาง เอาสะพานขาดไปแล้ว จะไปโรงเรียนแล้วไง ทำไมสะพานขาดเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มาเดินตอนเช้าด้วย มีเพื่อนด้วย ไงบ้างคะ ยืนเท้าเอวเหรอคะ ต้องต้องไปหาอาจารย์สิคะ
Um, Miss Siska?
เอ่อ
Where are we?
คุณซิสก้า พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
I really wasn't expecting there to be a bridge here.
อืม
That complicates things a bit.
ไม่คุ้นน่ะ เหมือนจะไม่คุ้น สะพานนี้เลยนะ
Hey, Miss Siska! Are you listening?
นี่คุณซิสก้า
Stop ignoring me!
คุณได้ฟังฉันไหมเนี่ย
Hang on a minute, Sal.
เลิกไม่สนใจ ฉันสักที
Technically, we shouldn't be too far from home,
ขอเวลาแป๊บนึงสิ
but where is this exactly?
ตามเทคนิคแล้วเนี่ย เราไม่น่าจะมาไกลมากนะ
So, what now?
จากบ้านเนี่ย เอ อ
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a left instead of a right.
ไอ้นี่ มันอะไรเนี่ย เวิร์นเวอร์ เรื่อง
Know it all?
หลัก
ไม่เขาพูดเขาพูดเรื่องเส้นทาง
Blabbermouth.
อันนี้ใช่ไหม
Excuse me?
Guys, hey. Please, just calm down, okay?
ช่วย ใจเย็นกันหน่อยได้ไหม
Whoa!
Jeez.
This place is so awesome!
โดนี่ สถานที่นี้มันสุดยอดไปเลย
Oh man, cool!
อย่างเท่
So,
เลย เจ๋งมาก
how do we get over there? There's gotta be a way somewhere.
แล้วเราจะผ่านทางตรงนี้ไปได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ยืนเก๊กกันอีกอ่ะ ช่วยกันหาทางดิ มีรูปปั้นหน้าตาแปลกๆอยู่ด้วย อะไรไม่ได้ คุยอะไรได้บ้างอ่ะ คุยได้ไหม
Hey, Lynn.
อ่าคุยได้ ง่ายลิน
แค่นี้เลย
อ้าว มีห่าวด้วย อะไรอ่ะ เพื่อนกันทักแล้วห่าว
What are we supposed to do now?
แล้วเราจะทำอะไรต่อ เราจะทำอะไรตอนนี้เหรอ
จะทำยังไงต่อ
จะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยนะ ทัก
God damn, what a wreck.
บ้า เอ้ย
With a bridge that size, this is a disaster. Well, this is just great.
ขนาดนั้นเลย
Huh. It's kind of like a horror movie, isn't it?
เหมือนหนังผี เลยนะว่าไหม
Oh, you know, the first one to die is usually a perky girl. Just like you, Sally. <laughs> Better be careful. <laughs>
What? That is so not funny! If I die, I am totally going to haunt you.
ไม่ตลกเลยนะ ถ้าฉันตายฉันจะมาหลอกนายคนแรกเลย
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining. <laughs>
ถ้าเกิดว่าผีหน้าตาเป็นแบบเธอนะ
As if. In your dreams, pervert.
แต่ประมาณแบบฉันไม่กลัวหรอก อะไรอะคุยได้ไหมอะ
Huh?
อืมมีอะไรเหรอลิน
What is it, Lynn?
คือเราชื่อลินดาแล้วเขาก็ย่อเราเป็นชื่อลินอะ
เพื่อนสนิทไง
Still, where exactly are we?
Exactly are we อ้าวแล้วยังไงอะคุยทุกคนแล้วอะ
ก็เป็นหน้าที่เราหรือมั้งต้องไปหาทางไป
อย่าบอกนะว่าต้องเข้าป่าหรือเปล่า เข้าป่าได้ไหม เฮ้ย ซอกแซกได้เห็นไหมทุกคนเห็นเปล่าทุกคน
ไม่มีใครสนใจ
ถ่ายรูปเนี่ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ไม่ไม่ติดใครเลย
เออเหมือนเหมือนจะได้ยินเสียง
ฝนฝนฝนจะมา
ไม่ค่อยดีละ สงสัยรอบนี้ต้อง ตัดคลิปเร็วหน่อยมั้งเนี่ย
ก็รอฝนตกก่อนก็ได้ ฝนตกก็ก็ตัด
แล้วแบบนั้นจะบอกลาเขาทันเลย
โถมันเริ่มสาดออกมาก็ค่อย ก็ค่อยบอก
เดินเข้ามาในป่าไผ่ ป่าไผ่เดินมาคนเดียวใจกล้าเหลือเกิน มองเข้าไป ในนี้เข้าไม่ได้ ยังไง ไงกันนะ
มันดูไม่เหมือนทางไปไงก็ไปไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม
ข้างหลังนู่นก็มีทางอีกฝั่งนึง
ใส่ทางนี้จะไม่ใช่เดินมาชมวิวเฉยๆหลอกให้เสียเวลาเล่น มันช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนจิตใจ พุ่มหญ้าตรงนี้ค่ะอู้
ไม่ใช่ทุ่งหญ้าเรียกพุ่มไม้
พุ่มมาพุ่มไม้ เอาไม่ได้ด้วยค่ะ เอ๊ะ ไม่อะ น่าใช่ละมั้งเดินย้อนกลับอย่างนี้ ทำไมทุกคนไม่มาช่วยกันหาทางไป มีแต่เสียง ของ ธรรมชาติ ขึ้นรถได้ไหมอะ ขึ้นรถก็ไม่ได้ ถ่ายรูปครูไม่มีประโยชน์อะไรเลย ครูเราจะทำไงดีอะ เจอปริศนาอีกแล้ว
Take my picture.
ถ่ายรูปฉันหน่อยสิอ่าได้เลยโอ้โหอย่าบอก อ้าว เอ้ย
BFF Best Friend Forever
Best friend forever นี่ถ่ายตอนหาวด้วยเป็นไงล่ะเพื่อนขนาดไหน
Hold on a sec.
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
Dad? Come on, Dad, pick
โอ้โทรหาพ่อเลย
up. Where are you? Why won't you just pick up the phone?
ไปไหนเนี่ยทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
Hmm.
อืม
Let me try checking the G P S. I could have sworn...
ให้ฉันเช็คดู จี พีเอส หน่อย นะ
No, I'm positive I took the right road. Well, that's really strange. This town isn't showing up on the map at all.
มันแปลก มากเลยอะ ในเมืองไม่น่าจะมีพวกสถานที่แบบนี้อยู่เลยนะ
ใช่
ในไม่มีในแมปอะไรเงี้ยหรอ
เขาบอกว่าเมืองเนี่ยตอนเนี้ยที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่โชว์ใน
ไม่ไม่โชว์
Ah,
แผนที่เออแต่
voicemail.
จี พี เอส เช็คดูไม่มี
voicemail แหมมีผิวปากด้วยวิววิวทำอะไรได้เนี่ย ให้เราทำอะไร
คนเนี้ยไม่ใช่คนที่ตอนนั้นเราเจอเป็น
ใช่แหละคนเนี้ย
ในฝัน
นั่นไงเขาทำอะไรอยู่จริงด้วย เด็ดหญ้า
Hmm.
อืม อ้าว เด็ดแค่เนี้ย
Over here!
เฮ้ย
Yo, what's up?
ทางนี้
Hey, wait! Where are you going?
มีอะไรเหรอ
Don't just run off like that.
ไปไหนกันน่ะ อย่าวิ่งแบบนั้นสิ
Miss Siska,
ครูเป็นห่วง ครูเป็นห่วง
wait for me!
โอ้ย เอาแล้ว แค่เด็ดหญ้าแค่นี้เข้าได้เลย อย่าไปไกลมากนะ รอก่อน นำแล้วค่ะ ลินดาไปก่อนแล้วค่ะ ไม่รอแล้วครูช้า ไหน โอ้โห
นี่มัน
วิ่งกันสโลว์ โอ้ไม่มีใครวิ่งสู้เราได้นี่เลย
นี่มัน Silent Hill
อืม เรานี่นักกีฬาระดับชาติ
วิ่งเข้าไปในหมอก
เดี๋ยวรอฉันก่อน เด็กๆ ได้โปรดเถอะ ต่อต้องดูเหมือนกับต้องดูแลเราใช่ไหมมีหน้าที่ต้องดูแลไม่เป็นไรค่ะครู
ก็ยัง ยังวิ่งยังวิ่งต่อไปโดยไม่สนใจครูบาอาจารย์ช่างเป็นเด็กชั่วจริง
ครูช้าจังอ่ะ โอ้โห ทิ้งฝุ่นแล้วเนี่ย
ผู้หญิงธรรมดาใครเข้ามาวิ่งอย่างนี้มันค่อยๆเดินเอา
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราเป็น best friend forever best friend forever ไป อะไรอะมาอยู่ทำไมเนี่ย
เขาวิ่งเขาวิ่งตามมาเนี่ย
โอ้โห เดินกันอย่างนั้นกี่ชาติจะถึงแล้วค่ะ best friend forever ไปเร็วไป ครูช้า ครูมันอะไรเนี่ย อื้อหือ ครูไม่วิ่งเลย อ้าว ตามเราด้วย โอ้ยน่ารักจังเลยถ่ายทีที่
โอ้โหสภาพ
เออตามเราด้วย มาไปเร็วไปเร็ว โอ้ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ไม่ใช่ละ โอ้โห
อะไรอะไรก็เป็นทุ่งหญ้าไปหมด
ลัดดาแลนด์ เรามาถึงลัดดาแลนด์แล้ว เซราไมดาตังดี้ เฮ้ย โอ้โห ไอ้นู่นไป ซิ่งไปก่อนเลย
Well, this is incredibly odd. Looks almost as if the thing
นี่มันเหลือเชื่อเลยนะเนี่ย
deliberately smudged off.
Yeah,
โอ้โห เมือง
had to be on purpose.
Hmm.
หรือว่าเกิดเอาเบรกซอมบี้บุก
Very
Oh, come on! This place is super creepy.
ที่นี่มันดูแบบ น่ากลัวมากเลยนะ
Already getting goosebumps. Why do we have to go in here anyway?
ทำไมพวกเราถึงต้องเข้าไปในนั้นน่ะ
Can't we just go home already?
There's no way a natural disaster caused this.
เพราะเรากลับ บ้านไม่ได้เหรอ ตอนนี้
A lot of the buildings are still intact, see?
มันไม่มีทางที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภัยพิบัติธรรมชาติจะทำให้เมืองเป็นแบบนี้ได้
Come on, quit fooling around.
มาเถอะหน้า
Let's just go back, okay?
You're right, Sel. Let's just grab the others and we'll get going, okay?
สุดท้ายก็ต้องมานะ ปฏิเสธไม่ได้ โอ้โห พ่อหนุ่มเดินตีข้างกันเลย ซันโทส เอส เอ็ม เอส เอ ดี วี บิลบอร์ด
โฆษณาปูนด้วยปูน
อืม เวสเลอร์ อะไรเนี่ย เยราดา เยราดา ฟูจิต้า
ฟูจิโกะ
ท็อป ท็อปเปอร์ อะไร ท็อปเปอร์เวียน
Oh, wow. A place like this actually exists.
ว้าว ที่นี่มันอะไร อะไรคือ exist แบบรกร้างเหรอ
ก็แบบที่แบบนี้มันมีอยู่จริงเหรอเนี่ย
ที่แบบนี้ อ๋อเหรอ อืม สภาพการแปลกสุดๆ มีพวงหรีดอยู่ตรงนั้น โจเซฟ ไม่ใช่พวงหรีดหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่มันป้าย แบบแสดงความยินดีหรือเปล่า ริสกี้
วัฒนธรรมเขาบางทีเราก็รู้ไม่ออกก็อาจจะเป็นป้ายพวงหรีดจริงๆก็ได้
โอ้ ตึกนี้ยังเก่า เหมือนไม่มีใครมาเดินเที่ยวแล้วหลายปี วิ่งตามเราอยู่ไหมอ่ะ เวลา เวลาวิ่งตามเราด้วย เนินสูงแท้ เร็วไปเร็ว รีบตามมา Come on Iris
This is practically a ghost town.
You should really give it some thought.
มันเมืองผีชัดๆ
Soon, after all.
แปลว่าเมืองร้างก็ได้ Ghost Town
อืม เมืองร้าง
Just don't know what I'm supposed to do.
Well, to start with,
ไม่ได้ยินแล้วเขาพูดอะไรกันเนี่ย
interests or, or passions you could explore. And just so you know, whatever you decide, I know that your father is a very considerate person.
เดินคุยกันชิวชิว
Okay, you're right.
ไม่เอาเราอย่าไปยุ่งกับเขา เขากำลังคุยเรื่องอนาคตกันอยู่ สุลต่านด้วย แล้วอาเฮียอีกคนหนึ่งเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ก็มันวิ่งล่วงหน้ามาก่อนไม่ใช่เหรอ
ซิ่งไปไ กลเกิน
Wow, can you believe it? Gas here used to only be seven cents.
โอ้
Wow, that's it? Hmm. A town like this left abandoned.
เชื่อไหมเนี่ย แบบ
What's wrong with our government anyway?
แก๊สที่นี่ราคาแค่เจ็ดเซนต์เอง
เซนมันเซน
ราคาถูกเหรอเจ็ดเซนต์
เงินเซนไม่รู้ไม่แน่ใจ ของเขามันเทียบเป็นเงินค่าเงินอะไร
เอากำแพงเป็นอะไรนะ อ๋อกระดาษแปะอยู่อ๋อ โอ้โหกระดาษปลิวใส่ด้วย ขับรถได้ไหมเนี่ย โอ้โห สภาพแบบ นี่คือจะเดินกันอย่างเดียวเลย กว่าจะถึงนี่กี่กี่นานแล้วเนี่ย วิ่งหน่อยไม่ได้เหรอ นี่มันช่วงทำใจก่อนเจอประสบการณ์มหาโหดแน่ๆ ส่วนมากหนังผีจะให้ความสบายใจ
I wonder why this town is abandoned.
ก่อนที่จะเจอกับความโหดร้ายสุดๆ แล้วรู้สึกแปลกใจนะที่ทำไมเมืองนี้ถึง ถูกทิ้งทิ้งร้างไว้
Wonder มันหมายถึง สงสัยจัง
ใส่โอ้ยอะไรเนี่ย น้ำดื่ม หรือน้ำมัน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไมเหลือสองคนแล้ว ไปไหนกัน โอ้โห ไปยืนอยู่นู่น ไกลลิฟต์ ไม่มาต่อแล้วเหรอ แล้วเราต้องไปไหน เดินไกลแท้ งั้นไม่รอแล้ว ครูช้ามากเลยอ่ะ หรือว่าเรา หรือว่ามันต้องอยู่ตรงนั้น แล้วเรามา เรามาแบบ ล้ำเกินพื้นที่เกินไป เสียงอุตส่าห์มีซับมาอีก โอ้โห เพราะหรือว่าตึกนี้ ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ อาจจะเป็นตึกนี้ก็ได้ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำได้แค่การ เดินสำรวจพื้นที่ทางเท้ามาอย่างยาวนาน โดยที่เหมือนจะยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากรู้ว่าเข้ามาหลงในเมืองร้างนะครับ แต่ว่า เราก็จะขอตัดคลิปเอาไว้ตรงนี้ก่อน ก็ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็รอติดตามกันต่อในช่วงที่สามของ DreadOut ได้เลย เร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โชคดีครับผม บ๊ายบาย